เอาสวัสดีครับ เช้านี้วันเสาร์ ที่หกเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับแฟนแฟนเรียกร้อง
เอาสำหรับคนซื้อคนขายสวมหน้ากากโง่กันคุยกัน
นะครับนำเรียนราคากล้วยฟังอีกได้ว่าซั่นเอา
เอาซื้อขายกันเนาะครับเนาะ
นะครับ
เอาถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งครับก็สวมหน้ากากครับอาจจะคุยกันจะซื้อ
ได้ตัวไหนก็กล้วยงามบางหัน นี่ครับ อยากเท่าไหร่ครับเอานี่
อยากกันหกหมื่นห้าครับ
กันเด้อ เอาบอกกันทุกคู่ทุกคนครับ
หกหมื่นห้าพี่น้องเบิ่งเด้อ
ครับผม
อ่าเพื่อความปลอดภัยตัวพี่น้องเองครับ
กล้วยเม
แต่ลูกตัวเดียวผมแยกลูกมันครับ
อ่าตลอดจนผู้อยู่รอบทาง
เดี๋ยวนี้เดียวบ่นี่
เอาฉะนั้นแล้ว
เดียวครับเดียว
ได้ได้ผสมไป
ฝากบอกพี่น้องกันทุกคนเด้อ
ยังครับยัง
ครับเขามาดีสวมหน้ากากอนามัย
ยังผสมพี่น้องเอาไปผสมเอาไปครับ
แจมจับจับ
ให้มิดชิดกัน
เบิ่งหน้า
ลูกบัก
ทุกคนครับ
เบิ่งตา
สิงโตนะครับ
ครับลูกสิงโต
ลูกสิงโต
ครับ มาเบิ่งไทย
เอาพ่อค้าที่ขายกล้วยให้จอพ่อหรือว่าหางเจนะ
เนาะพี่น้อง
เอาได้ยินประกาศแล้วเอาสัญญาซื้อขาย
อันนั้นลูกตัวไหนสนะ
มารับเงินได้อยู่กอง
บ่แมนครับลูกมัน
โอ้
กลาง
ผมขายไปแล้วครับลูกมัน
โอ้เอาเอาเอาพี่พี่น้องสนใจกับมาเบิ่งเอากับฝากเบอร์โทรได้เอา
ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
หกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปด
แปดศูนย์หกสองครับ
แปดศูนย์หกสองจากสายครับ
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์เอามันมาเด้อหลานเด้อเอา
อย่าลืมสัญญาซื้อขาย ก่อนพี่น้องที่จ่ายเงินครับให้มีหลักฐานกันไว้กันทุกคนเนอะ
เอาสวัสดีครับ
เงินทองออกจากกระเป๋าครับ
อยากเท่าไหร่ดิ
บอกคนในสัญญาซื้อขายได้ก่อน
อยากเท่าไหร่นี่
สี่หมื่นแปด
สี่หมื่นแปดเอาพี่น้องมันท่องไป
แล้วก็จ่ายเงินกัน เอาสำหรับพี่น้องผู้ใดซื้อแล้วครับต้องการรถใส่วัวใส่ควายไปส่งวัวส่งควาย
ท่องแล้ว สี่หมื่นแปด ครับสี่หมื่นแปดเนาะ
อ่ารถน้อยรถใหญ่ครับทางไกลทางไกล
นี่พี่น้องเบิ่งเอา
อ่าต่างจังหวัดต่างอำเภอครับติดต่อได้อยู่กับในการครับอ่าถ้าพี่น้องบ่รู้จัก
สนใจ
อ่าคนรู้จักกันครับ
สี่หมื่นแปดต่อรองเลยนะเอา
ครับ
ครับผมมาฝากเบอร์โทรได้เอา
อืม เดี๋ยวในก่อน ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดสองหก
แปดสองหก
สี่เก้าศูนย์สาม
สี่เก้าศูนย์สามจากสายเอา
อยู่แถวหัวตาลนี่แหละครับ
หัวน้ำตาลเนี่ยเนาะอำเภอเมืองเขาเนี่ยเนาะเอามันมาได้เอาเด้อสาธุครับผม สวัสดีลูก
สวัสดีครับ
ใส่มาจะโตลูกมึง
แต่มาสองตัวครับ
สองตัว ตัวเถิกกับตัวแม่
ตัวเถิกทั้งสองครับ
ตัวเถิกทั้งสองเอาเปิดตัวนี้ก็หนึ่งอยากได้เท่าไหร่นี่
จะได้สี่หมื่นหาครับ
อยากได้สี่หมื่นห้าเอาพี่น้องเบิ่งครับ กำลังเหี่ยว ยังกำลังเหี่ยวอยู่พอดีสี่หมื่นห้าครับ เอาเบิ่งไทย สี่หมื่น สี่หมื่นห้า ตัวนี้เดี๋ยวเอา
ตัวนี้สามหาครับ
ตัวนี้สามสิบห้าเอาพี่น้องเบิ่ง สี่สิบห้ากับสามสิบห้า
ครับผม
ทั้งทั้งสองตัวนะครับ
แมนครับ
เอาเอาเอา
ตัวนี้ครับ
เอาพี่น้องสนใจ ก็โทรมาตามเบอร์นี้ครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสองสาม
ห้าสองสาม
เจ็ดสี่สองเจ็ด
เจ็ดสี่สองเจ็ดจากสายละ
จากร้อยเอ็ดครับ
จากละเอียดเอามันมาเด้อลูกเด้อ
ครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับเอา จะได้เท่าไหร่ล่ะครับนี่
ได้สี่หาครับ
อยากได้สี่หาเนาะเอาพี่น้องเบิ่งนะครับอยากสี่หา
เอาสำหรับเจ้าของรถปิกอัพ
สี่หา
ทะเบียนปน เก้าเก้าหนึ่งหกร้อยเอ็ด เจ้าของรถปิกอัพทะเบียนปนเก้าเก้า หนึ่งหกร้อยเอ็ด
เบิ่งอยากเบิ่งตา
เอาโชเฟอร์ได้ยินประกาศแล้วก็
ต่อรองกันไปครับเดี๋ยวผมกันค่าได้ขายกันถ้าว่าท่านได้ขายฝากเบอร์โทรเลยเอา
ครับครับศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้า
หกหกสามหนึ่ง
หกหกสามหนึ่งจากไสครับ
จากสุวรรณภูมิ
จากส่วนพูนมันหมานดาวเด้อ
ครับผม
บรรยากาศของช่วงข้างของควายครับ สนามชมพู่บุตรหรือตลาดหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดเลยเฮา ฝากตอนไว้พี่น้องสนใจกันมากครับ มาชมสวัสดีครับเอา
สวัสดีครับ
รถที่อยากเท่าไหร่ครับนี่
อ๋อตัวนี้อยากว่าอยากสามหมื่น
อยากสามหมื่นเอาพี่น้องเบิ่ง สามหมื่น สามหมื่น สามหมื่นราคาต่อรองได้เนาะเอา
แมนครับแมน
เอาฝากเบอร์โทรหน่อยเอา
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สามสี่เจ็ด
สามสี่เจ็ด
สองเจ็ดแปดหนึ่ง
สองเจ็ดแปดหนึ่งจากไสครับ
จากอุบลครับโกงยาวอยู่บ่นี่
เอาโอ้ มันหวานนะครับมันหวานเด้อมาไกล
ครับ ยาวอยู่บ่
อ่ะ
โทษโทษโทษ
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> เอาเอามันหวาน ครับผม สำหรับโซนนี้นำเรียนราคากล้วยให้พี่น้อง ได้รับชมกับ เพียงไว้เท่านี้นะครับขอกล่าวคำว่าสบายดี